สิบหกถึงสามสิบ กันยายนนี้สำหรับคนที่เกิดวันอังคารนะคะ บทสวดมนต์บทใดนะคะ ที่จะหนุนนำให้ชีวิตของคุณสำเร็จ ราบรื่น คล่องตัวนะคะ มีความเจริญในเรื่องในเรื่องของการเงินการงานนะคะ แม้กระทั่งเรื่องความรักนะคะะมาดูกัน ตั้งจิตอธิษฐานให้ดีนะคะ พระพุทธเจ้าชนะมารนะคะ แคปหน้าจอแล้วก็นำบทนี้ไปสวดทุกวันนะคะ คุณจะได้รับความคุ้มครองจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดา บทนี้เป็นบทที่มีบอกเลยว่าเข้มขลังมากๆนะคะ ทำอะไรก็จะชนะอุปสรรค ชนะหมู่มาร ชนะศัตรูนะคะ ไปที่ใดก็จะได้รับการคุ้มครองนะคะ การพิทักษ์รักษา ไปที่ใดก็จะปลอดภัย ไปที่ใดก็จะเป็นที่รักนะคะ ทำอะไรก็สำเร็จง่ายๆสบายๆ คนที่เกิดวันอังคารนะคะ ในช่วงวันที่ สิบหกถึงสามสิบ กันยายนนี้ นำบทนี้สวดนะคะ ทุกวันก่อนออกจากบ้าน ในช่วงจริงๆได้หมดเลย ภาวนานะคะ ระหว่างวันนะคะ แล้วก็น้อมนำนะคะ พระพุทธเจ้า พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะคะ เป็นที่พึ่งที่ระลึก แล้วชีวิตคุณจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นนะคะ ขอให้โชคดีนะคะ